Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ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 
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ